ได้ช่วยบำรุงให้เรามีกำลังเพราะนั้น ก็เผื่อแผ่เจือจานไปให้ทั่วถึงโดยพร้อมเพรียงกันเนาะพร้อมเลยเนาะโยมเนาะ กรวดน้ำช่วงเย็นเปิดหนังสือไปหน้า38นะ อันตมยังอุทิสนาติฐานาคาทายโยภะนามะเส ด้วยบุญนี้อุทิศใน อุปาจาผู้เลิศคุณและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่ และปวงญาติสุนจันทร์และราชา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพรหมาและอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มิตรผู้เป็นกลางผู้จองพลานขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน บุญพองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุปผล ให้สุขสามอย่างล้นให้ลุถึงนิพพานพลันสัตว์เล็กทั้งหลายใด ทั้งสัตว์ใหญ่ เราห้ามหันมีใจน้อยเพราะเผลอพลานทางกายา วาจาจิต จงอนุโมทนากุศลถือเอาผลอันอุกฤษ ถ้ามีเวรจงเปลื้องปลีดอดโทษข้า อย่าผูกไว้กุศลกรรมอย่างใดหนึ่งเป็นกิจซึ่งควรฝักใฝ่ ด้วยกายวาจาใจ เราทำแล้วเพื่อไป สวรรค์ สัตว์ใด มีสัญญาหรือหาไม่เป็นอาสัน ผลบุญข้าทำนั้นทุกทุกสัตว์จงมีส่วนสัตว์ใด รู้ก็เป็นอันว่าข้าให้แล้วตามควร สัตว์ใด มีรู้ทวนขอเทพเจ้าจงเล่าขานปวงสัตว์ในโลกี มีชีวิตด้วยอาหารจงได้โพธสำราญตามเจตนาข้าอานัต ด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์ เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัวตัณหา อุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจ กว่าเราจะ ถึงนิพพานมาลายสิ้นจากสันดานทุกทุกภพที่เราเกิดมีจิตตรงและสติ ทั้งปัญญา อันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พระพุทธผู้บรณาถพระธรรมที่พึงอุดม พระปัจเจกพุทธสมทบพระสงฆ์ที่พึงพยอง ด้วยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาภายาปัจชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด กะตังปุญญาพลัง ไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอปวงสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วนี้เถิด สวัสดีปีใหม่เด้อโยมเด้อ